นักขับชั้นนำทั่วไทยเตรียมลงแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 2 ช่วงปลายเดือนนี้ นับถอยหลังศึก Plan B Media BRIC Superbike สนามที่ 2 ของฤดูกาลสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เตรียมจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ BRIC Superbike สนามที่ 2 มีนักขับชั้นนำทั่วไทยร่วมแข่งขันระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายนนี้ นายตนัยสิริชาญวิทยารมณ์ กรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตกล่าวว่า หลังจากผ่านการแข่งขันในสนามแรกของปีเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเรียกว่าออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ อย่างถูกใจแฟนความเร็วด้วยการแข่งขันที่เข้มข้นขับเคี่ยวเร้าใจมีนักบิดหน้าใหม่ที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในหลากหลายรุ่นรวมทั้งมีนักบิดต่างชาติลงทำการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นมากกว่าในทุกปี ในแง่ของการจัดการแข่งขันสนามช้างต้องการผลักดันทุกรายการแข่งขันให้อยู่ในมาตรฐานสูงสุดเป็นเครื่องหมายการันตีให้แฟนความเร็วนักแข่งมั่นใจและสะท้อนให้คนทั่วโลกรู้ถึงศักยภาพการจัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตฝีมือคนไทยโดยการแข่งขัน Plan B Media BRIC Superbike สนามที่ 2 ที่เตรียมเปิดสนามปลายเดือนนี้มั่นใจได้ว่าสนุกสนามเข้มขึ้นแน่นอน ทั้งนี้ศึก Plan B Media BRIC Superbike Championship 2024 สนามที่ 2 มีคิวจับเวลารอบ qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทในวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน ก่อนจะดวลความเร็วรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 ร่วมเชียร์และลุ้นแชมป์ประเทศไทยโดยซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันได้ที่จุดจำหน่ายบัตรหน้าทางขึ้นแกรนด์สแตนด์สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่นั่งแกรนด์สแตนด์ราคา 100 บาท 1 วันซื้อจำหน่ายบัตรวันเสาร์อาทิตย์ที่ 1 ถึง 2 มิถุนายน 2567
และเจ้าของ winner podium ครับเสียงไม้ จากแผ่นดิน